ชมรมแม่บ้านมณฑลทหารบกที่ 24 ขอสรุปผลการดำเนินงานที่สำคัญในรอบ 6 เดือนแรกประจำปี 2557 เพื่อกรุณาทราบดังนี้ กิจกรรมถวายพระเกียรติ ชมรมแม่บ้านมณฑลทหารบกที่ 24 ได้จัดสมาชิกเฝ้ารับส่งเสด็จ พระบรมวงศานุวงศ์ทุกครั้งที่เสด็จปฏิบัติพระราชกิจในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี จังหวัดหนองบัวลำพู การดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสมพระเกียรติ การส่งเสริมสุขภาพ จัดกิจกรรมเต้นแอโรบิก บาร์สโลปของสมาชิกแม่บ้านและสมาชิกชุมชนทุกวัน ห้วงเวลา 17 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ณ ลานกีฬาสโมสรนายทหารค่ายประจักษ์ศิลปาคม โครงการตรวจสุขภาพแม่บ้าน เพื่อดูแลสุขภาพแม่บ้านตามนโยบาย โดยได้มีการตรวจสุขภาพประจำปีเหมือนข้าราชการ ซึ่งได้ดำเนินการมาแล้วตั้งแต่ปี 2555 เป็นต้นมา โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย มีสมาชิกชมรมแม่บ้านเข้าร่วมโครงการจำนวนมาก สำหรับปี 2557 โรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคม กำหนดการตรวจสุขภาพแม่บ้านในวันเสาร์ที่ 26 เมษายน 2557 ที่จะถึงนี้ กิจกรรมส่งเสริมทำนุบำรุงศาสนา ได้นำสมาชิกชมรมแม่บ้านและครอบครัว ไปร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคี พระป่าสามัคคีเป็นประจำ และจัดโครงการไหว้พระทำบุญ 9 วัดในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี หนองคาย และสกลนคร นอกจากนี้ยังได้จัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรภายในชุมชนค่ายประจักษ์ศิลปาคมในโอกาสสำคัญ และทุกวันพระเป็นประจำ ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้สมาชิกแม่บ้านและบุตรหลาน โครงการห่วงใยบุตรที่มีความต้องการพิเศษของกำลังพลกองทัพบก ชมรมแม่บ้านมณฑลทหารบกที่ 24 ได้ออกเยี่ยมให้กำลังใจ ครอบครัวบุตรที่มีความต้องการพิเศษของหน่วยจำนวน 2 ราย พร้อมทั้งโรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคม ก็ได้จัดชุดส่งเสริมสุขภาพ ออกช่วยเหลือด้านการแพทย์ และติดตามการรักษาเมื่อเจ็บป่วย และตรวจเยี่ยมให้กำลังใจรวม 13 รายอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งการมอบทุนการศึกษาและทุนดำรงชีพให้กับบุตรที่มีความต้องการพิเศษจำนวน 2 ราย นอกจากนี้ยังได้จัดทำโครงการกำลังพลทบรุ่นใหม่ใส่ใจป้องกันความพิการของบุตร เพื่อเป็นการป้องกันให้กับครอบครัวทหารในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี ที่จะวางแผนมีบุตรเมื่อ 9 เมษายน 2557 โครงการศูนย์การเรียนรู้ สมาชิกแม่บ้าน บุตรหลานเข้ามาใช้ศูนย์การเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เฉลี่ยเดือนละ 40-50 ราย เสริมสร้างทักษะและเพิ่มพูนความรู้ได้เป็นอย่างดี โครงการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมขยะรีไซเคิล ดำเนินการตามนโยบายตั้งแต่ปี 2554 ถึงปัจจุบัน สามารถจัดการขยะอย่างเป็นระบบ สร้างรายได้ รักษาสิ่งแวดล้อม และปลุกจิตสำนึกให้กับเยาวชน โดยมีสมาชิกมาใช้บริการอย่างต่อเนื่อง และธนาคารขยะมีรายได้ประมาณเดือนละ 4,400 บาท และหน่วยได้จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ตามแนวพระราชดำริ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อฝึกอบรมและเป็นแหล่งเรียนรู้ในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ให้กับกำลังพล สมาชิกแม่บ้าน และบุตรหลานอีกด้วย โครงการพัฒนาอาชีพเสริมและผลิตภัณฑ์ ชมรมแม่บ้านมณฑลทหารบกที่ 24 มีกิจกรรมเสริมรายได้ประกอบด้วย 1. กลุ่มตัดเย็บ มีสมาชิก 6 คน รายได้เฉลี่ยเดือนละ 5,000 ถึง 7,000 บาท 2. กลุ่มชมรมนวดแผนไทย มีสมาชิก 8 คน รายได้เฉลี่ยเดือนละ 4,000 ถึง 5,000 บาท 3. กลุ่มแปรรูปสมุนไพร มีสมาชิก 3 คน รายได้เฉลี่ย 2,500 ถึง 3,000 บาท 4. กลุ่มค้าขาย มีสมาชิก 167 คน รายได้เฉลี่ยเดือนละ 4,000 ถึง 5,000 บาท ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กมณฑลทหารบกที่ 24 และโรงเรียนอนุบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคม ยอดเด็กเล็ก 80 คน อนุบาล 1-3 จำนวน 231 คน ครูและเจ้าหน้าที่ 22 คน มีผลงานที่สำคัญดังนี้ ศูนย์เด็กเล็กน่าอยู่ระดับดีมากเมื่อปี 2549 จากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กน่าอยู่ยอดเยี่ยมแห่งปี 2555 ประเภทเทศบาลจากจังหวัดอุดรธานี ศูนย์เด็กเล็กน่าอยู่ยอดเยี่ยมระดับจังหวัด ปีงบประมาณ 2555 จากศูนย์อนามัยที่ 6 ขอนแก่น การรับรองมาตรฐานการศึกษารอบ 3 ปี 2554 ถึง 2558 จากสำนักรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาองค์การมหาชน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานด้านประถมวัย เมื่อปี 2556 ชมรมแม่บ้านมณฑลทหารบกที่ 24 ขอจบการบรรยายสรุปเพียงเท่านี้ค่ะ